สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้าน ไอตะวันนะครับอ้าววันนี้ก็ยืนอยู่หน้าบ้านผมนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวคอกข้างบ้านผมนะครับเป็นงัวของลุงสงวนงัวงามนะครับเพิ่นสิเปิดราคาเนาะครับเพิ่นย้ายบ้านย้ายคอกเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับหกแปดนะครับก็ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับลมหนาวมาสองมื้อแล้วนะครับบ้านผมก็เริ่มหนาวแล้วเบิ่งอากาศนะครับบ่มีอันนี้บ่ค่อยเห็นแดดนะครับสองมื้อสามมื้อมานี่นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นฝนรินนะครับฝนตก <laughs> ฝนตกใส่ข้าวรินใส่ข้าวตากข้าวโอ้จะแม่นลำบากครับจะแม่นปีนี้จะแม่นเฮ็ดยากนะครับพวกชาวไร่ชาวนานะครับบ่ว่าแต่พวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับอ่ะนะครับก็ดูแลสุขภาพนำนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงวัวนะครับผู้ที่เฮ็ดทุกอาชีพนั่นล่ะนะครับบ่ว่าแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงอิหยังสังเกตงัวเจ้าของนำแล้วก็ไอ้นั่นนำนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนำนะครับนี่ครับคอกของลุงสงวนงัวงามนะครับอยู่ติดกับเรือนผมเลยนะครับโอ้มันดังไฟตั้งแต่เมื่อคืนมั้งนี่ทันได้ดับอยู่นะครับสองแม่นี่นะครับเป็นตัวนี้เป็นลูกสาวโนเบิลนะครับเป็นงัวสาวนะครับงัวสองปีกว่านะครับเพิ่นผสมแล้วนะครับแต่บ่ทันแน่ใจว่ามันผ่านบ่ผ่านเนาะครับเพิ่นผสมไปโอ้นี่มาจับซอยเพิ่นอยู่นะครับแม่นี่เบิ่งเป็นงัวสาวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวแรกของเมืองไทยเลยนะครับตัวนี้หมอโต้งที่เจกับฟาร์มเพิ่นมาผสมเองเลยนะครับตั้งแต่เพิ่นได้ เค เอฟ สามสิบเอ็ด มาใหม่ๆนะครับตั้งแต่บ่ทันมีหลอดนะครับเอ้ย <laughs> มันมีหลอดบ่ทันมีใบผสมนะครับนี่ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวแรกของเมืองไทยเลยนะครับตัวนี้จุดเด่นเพิ่นเลยเนื้อเอิกกว้างนะครับเนื้อเอิกกว้างแฮงแม่เพิ่นเป็นงัวสามสายเลือดนะครับเป็นงัวมีไทยมีฮินดูแหน่นิดนึงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละผมตีเบิ่งแล้วผมเคยถ่ายลงคลิปดูอยู่นะครับสำหรับของนี่นะนี่เบิ่งงัวก็บ่จ่อยนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นสิผสมไปแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะยังบ่ทันผ่านรอบนะครับสำหรับแม่นี่ลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวแรกของเมืองไทยนะครับเดี๋ยวถ้าถ่ายคลิปมาฟังราคากันนะครับแต่ก็มีนายฮ้อยมาให้เพิ่นแล้วนะครับเพิ่นก็มันบ่ได้กันนะครับเพิ่นก็เลยบ่ได้ขายออกนะเพิ่นเลยเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าช่วงนี้ก็เขาเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วล่ะเพิ่นอาจจะได้เอาออกไปล่ามนะครับก็สิบ่ยากปานใดเนาะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะครับไอ้แฟนเพิ่นลุงสงวนน่ะเพิ่นไปขับรถกรุงเทพนะครับขับรถสามล้อกรุงเทพเพิ่นก็ย้านยากเพิ่นก็เลยอยากเอาออกปลดออกอีกเนาะครับเนาะอยากเอาไว้ตัวเดียวนี่ตัวนี้เป็นลูกสาวออกฟอร์ดนะครับก็เป็นลูกกับนี่แหละแม่เนี่ยผมก็ถ่ายลงคลิปอยู่นะครับนี่คือลูกเพิ่นใส่กับลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด นี่แหละนะครับลูกสาวออกฟอร์ดนะครับตัวนี้ คือลูกสาวเพิ่นเรียนจบแล้วเนาะครับเพิ่นก็เลยลูกสาวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็เลย <laughs> บ่มีภาระอิหยังหลายเนาะครับเพิ่นก็เลยอยากปลดออกเนาะครับอยากให้เจ้าของอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยให้เบิ่งแหน่โอ้ ครับลูกสาวออกฟอร์ด ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ อ้วนตับเลยเพิ่นเลี้ยงดีนะครับ แต่กี้เพิ่นมีห้าหกโตวเนาะครับเพิ่นเอาออก ก่อนหน้านี้ก็สามโตววะสามโตว อันนี้ย้อนแสงแหน่นิดนึงนะ นี่แหละครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวแรกของเมืองไทยนะครับ ตัวนี้ลูกตัวที่สองเพิ่นนะครับ แล้วก็เพิ่นผสมตัวที่สามนี่ในท้องนี่นะครับไว้ในท้องนะครับบ่ทันฮู้ว่าผ่านบ่ผ่านเนาะครับเนาะ ก็ต้องเอาไปลุ้นเอาเนาะครับ เบิ่ง แม่นี่เอิกกว้างแฮงนะครับเนาะเอิกกว้างแฮงจุดเด่นของ เค เอฟ สามหนึ่ง คือเอิกกว้างเนาะ ตัวลูกสาวโนเบิลเนี่ยเป็นน้องสาวเขาเนาะ ผมจำได้ว่าเป็นแม่เดียวกันเนี่ยแหละนะพอคอกนี่ผมก็มาซอยทำคลอดอยู่ประจำเนาะ เบิ่งสูง อู้ สูงร้อยห้าสิบนะครับแม่นี่ เบิ่งลำคิงลำหยังเพิ่นเนาะ ลูกตัวแรกเขาเพิ่นใส่กับโนเบิลบ่เนาะจะไปออกมาเป็นตัวผู้เนาะเพิ่นก็ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสองเพิ่นก็ใส่ ไอ้ออกฟอร์ด เปิดราคานะครับ ลุงสงวนงัวงามขวด เบิ่ง กกหางกกหยังเพิ่น ตัวนี้สีดีเลยนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เอ้ย โนเบิลนะครับลูกสาวโนเบิลนะครับ แต่เพิ่นจี้เขาเนาะเพิ่นใส่น้ำยาแต้มแล้วมันแต้มบ่อยู่เนาะครับมัน ข้างหนึ่งมันออกยาวเลยนะข้างหนึ่งมันก็ <coughs> มันก็บ่อยู่ปานใดเด้นะมันก็มีเขาตะนออยู่นิดนึงเนาะนี่ เบิ่งแล้วบางคนก็อาจจะบ่มักก็ได้นะครับแต่ว่า เพิ่นใส่น้ำยาตีไว้จี้ไว้ตั้งแต่ตอนมันได้ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ไอ้อาทิตย์กว่ามั้งเพิ่นไป ใส่ยาแต้มแล้วก็มันก็เอาไปเช็ดไปหยังออกมันก็เลยหรือว่าแม่มันเลียออกเนาะครับยาก็เลยบ่ไอ้ ที่ว่าอันน้ำยาสูนเขาอะนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ <laughs> ขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็บ่งามปานใดนะครับ ลูกสาวโนเบิลสีแดงเลยนะครับ อ๋อนะครับเพิ่นเปิดราคาเพิ่นเพิ่นอยากได้ สองหมื่น นะครับเอ้ย ตัวละ สองหมื่น นะครับ สี่หมื่น สองตัวแต่ว่านายฮ้อยมาให้เพิ่น สามสิบแปดนะครับนายฮ้อยเขาให้สามสิบแปด เลยบ่ได้กันนะครับ อ่ะพ่อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงนำนะครับคันเพิ่นบ่มีเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรของผมลงให้เลยเนาะว่าอยู่ข้างเรือนกันนะครับ อยู่ข้างเรือนกับข้างผมนี่ก็โทรมาเดี๋ยวผมย่างมา บอกกับเพิ่นก็ได้นะครับ สำหรับคอกนี้นะครับ เบิ่งนะครับลูกสาวโนเบิลนะครับ ถ่ายงามเด้ ส่วนพวกลูกสาวโนเบิลนี่ถ่ายเขาสิดีนะครับ ถ่ายบ่หักแล้วก็ ถ่ายกว้างดีนะครับ เบิ่ง สีก็เข้มก่อน ลูกสาวเคฟแน่นะครับ ตัวนี้เป็นงัวสาวเลยพี่น้องงัวสาวเลยนะครับงัวสาว เพิ่นผสมไปแล้วนะครับแต่บ่ทันรู้ว่ามันผ่านรอบบ่ผ่านรอบเนาะครับ ก็ผู้ใดสนใจก็อยากได้งัวเลี้ยงเนาะครับก็เอาไปลุ้นเบิ่งเนาะครับเอาไปเลี้ยงเบิ่งนะครับ ก็เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับหากถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรือว่ากดติดตามให้นำสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ